เอ้เข้าไปฟันเลย
เอาเอา เอาถ่ายแตนกัน ดีเหมือนเนอะเดี๋ยวลงลงจ้ะ
ถ่ายแต้มนะถ่ายไงก็ถ่ายไปเรื่อยๆมันแล้วห้องมันนั่นนะเนาะ อ๋อหน้าหันห้องมันอยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ย
อืม
ตอนนี้ปุ๊บปุ๊บของกำ นี่มันเลี้ยงไม่ต้องรอร้อนรอ
เออ แล้วก็กอไผ่มันออกมาเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยทีเดียว เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยห้องมันหันจำเดินมาแล้วพอ อันนี้ อันนี้จ้างมาจากกรมป่าไม้เที่ยวป่าอย่างเดียว เที่ยวรัง
นี่นะมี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 รอรถผมมันเองละ เอาปันหมดละ
เอ
ปันเขาอ่ะ
อปัญหาปัญหาเดี๋ยวพออันนี้มิดยาวนะมิดยาวเขาตัดเอาเลย โอ้โหแรงมันเยอะ สาวไม่มีหยุด ชั่วโมงครึ่งไม่มีหยุดเลย หุ่นอย่างนี้นะเอาไปตีกอล์ฟ <laughs> อ๋อไม่ไหวละแรงหมดแล้วเดี๋ยวเบรกก่อนนะ stop เนี่ย stop เนี่ย
อิดอิด ฮะ โอ้ยมันได้ตำแหน่งหัวหมูทะลวงฟันแล้วเบ้ย ขณะนี้เวลาห้าโมงสี่สิบ ข้างหน้า ตอนนี้แมงเวากำลังฟันนะครับ เห็นเดินข้างหน้านะครับนั่นคือที่ที่เราจะไป จากเนินนี้ก็จะลงหุบแล้วนะครับ ทางเส้นนี้ประมาณปี หนึ่งปี ที่ไม่ได้เข้ามา
อะไรคุณแกพอนี่เหรอ